ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการ วันนี้นะครับผมพามาดู ปัญหาที่ลูกค้าเจอคือห้องน้ำมีกลิ่น น้ำรั่วซึมขอบโถขณะกดใช้งานนะฮะแล้วก็ที่สำคัญน้ำนะมีความเสี่ยงที่จะหยดซึมลงไปชั้นล่างนะครับโอเคชักโครกของ American Standard เป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนี่เดือยเซรามิกเป็นแบบนี้นะเป็นชิ้นเดียวระบบ wash down จากการหลังจากที่เรารื้อชักโครกมาเนี่ยชัดเจนนะครับว่าสาเหตุทำให้น้ำรั่วซึมขอบโถชักโครกมีกลิ่นเกิดจากอะไรเกิดจากการติดตั้งที่ติดตั้งไว้ไม่ถูกต้องตามวิธีการนะแล้วก็หน้างานไม่ได้มาตรฐานแล้วไม่มีการแก้ไขคืออะไรนี่เห็นไหมระยะท่อทิ้งเดิมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเป็นระยะที่ไม่ไม่ถูกต้องตามระยะที่ตัวชักโครกเขากำหนดระยะที่ชักโครกเขากำหนดคืออยู่ตรงนี้ สามสิบจุดห้า เซนพอระยะไม่ถึง สามสิบจุดห้า เขาก็เลยใช้วิธีผ่าสไลด์ เพื่อให้ระยะเนี่ยมันล่นมาที่ สามสิบจุดห้า คือนี่นะใช้วิธีผ่าสกัดไว้ลักษณะแบบนี้แล้วก็ ปิดปูนปิดอะไรพวกนี้แล้วก็เอาชักโครกมาวางไม่มีการใส่ตัวประเกตไม่มีการใส่ตัวหน้าแปลนกันกลิ่นกันรั่วซึมจึงเป็นสาเหตุทำให้มีช่องว่างกลิ่นแก๊สกระจายแล้วก็ไม่มีตัวบังคับน้ำน้ำก็รั่วซึมขอบโถขณะกดใช้งานนะและที่สำคัญไปยิ่งกว่ากลิ่นกับรั่วซึมขอบโถถ้าเป็นหน้างานแบบนี้คือ อนาคตนะมีความเสี่ยงสูงมากๆที่น้ำนะครับมันจะรั่วซึมผ่าน รอยผ่ารอยสกัดลงไปชั้นล่าง ที่เป็นลักษณะแบบนี้จะสังเกตเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มแตกลายงาได้ไหมเริ่มเป็นคราบสีน้ำตาลเริ่มแตกลายงาแล้วเนี่ยอีกไม่เกินสามเดือนรั่วแน่นอนนะโอเคคราวนี้นะฮะสิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้าเพื่ออ่าป้องกันแก้ไขปัญหา ห้องน้ำมีกลิ่นน้ำหยดซึมลงไปชั้นล่างได้แบบ safe หน้างานไม่เป็นงานใหญ่มากก็คือทำในวิธีที่เราถนัดเราเชี่ยวชาญคือผ่าสกัดใส่ท่อเยื้องนะหน้างานนี้เนี่ยระยะท่อทิ้งเดิมมันอยู่ที่ ตีไปสิบเก้า สิบเก้าเซนนะสิบเก้าเซนปุ๊บหายไปประมาณสิบถึงสิบเอ็ดเซนเราเลือกใช้ท่อเยื้องขนาด สิบสองจุดห้า คือตัวนี้นะก็ เป็นไซส์ที่ข้องอยาวสุดละนะในบรรดาท่อเยื้องพิเศษนะวิธีการเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปลักษณะแบบนี้นะฮะใส่ แล้วก็ที่สำคัญเราจะฝังตัวนี้ให้มันเสมอลงไปที่พื้นนะตอนนี้เราก็มาเช็คระยะคร่าวๆเมื่อกี้มันอยู่ประมาณนี้พอมาเช็คระยะคร่าวๆมันก็จะ เห็นไหมมันก็จะใกล้เคียงสามสิบเซนพอดีเดี๋ยวมาดูกัน มันก็จะได้ที่ สามสิบจุดห้า เซนนะก็เป็นระยะที่มาตรฐานสำหรับการติดตั้งและที่สำคัญเราจะต้องทำการผ่าสกัดฝังตัวนี้ลงไปให้มันเสมอพื้นกระเบื้องนะแล้วก็ทำกันซึมตรงรอยผ่ารอยสกัดนะก็จะจบปัญหา น้ำหยดซึมลงไปชั้นล่างที่เกิดจากรอยผ่ารอยสกัดได้แบบถาวรระยะยาวนะก็ท่านใดที่เจอปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นน้ำรั่วขอบโถแล้วก็ที่สำคัญ ฝ้ามีความชื้นนะให้สันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยว่า มันมาจากการ ติดตั้งชักโครกที่ไม่ได้มาตรฐานนะต้องหาช่างที่มีความชำนาญเข้าแก้นะ ก่อนอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำรั่วลงไปข้างล่างเนี่ยอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่น รื้อชักโครกดูก่อนนะ ไปทำอย่างอื่นรื้อกระเบื้องปูกระเบื้องใหม่ไม่รื้อชักโครกปัญหามันเกิดจากชักโครกก็ไม่จบนะเสียตังค์ทำกระเบื้องใหม่ฟรีๆนะโอเคเพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะจะได้แก้ปัญหาได้แบบรอบเดียวแล้วจบระยะยาวนะคราวนี้ผมจะมาพามาดูว่าสาเหตุที่เอ้ยทำไมระยะท่อเนี่ยมันถึง แค่สิบเก้า ยี่สิบเซนมันเกิดจากอะไรเกิดจากการเบิ้ล <laughs> ช่างช่างก่อกับช่างระบบประปาไม่คุยกันนะเขาเบิ้ล ผนังเดิมเนี่ยจากผนังอันนี้อันนี้สิบเอ็ดอันนี้สิบเก้าเซนยี่สิบ สิบเก้าเซนนะบวกกับอันนี้ อีกสองเซนก็จะเป็นสามสิบสองเซนก็คือ วางสลิปท่อไม่เผื่อเบิ้ลนะมันก็เลยต้องพอเบิ้ลออกมาเสร็จมันก็หายไปตามระยะเบิ้ลตรงนี้นะโอเคนี่คือสาเหตุที่ระยะมันหายไปนะก็เดี๋ยวเราจะทำการผ่าสกัดแก้ไขให้ลูกค้าก็จบปัญหาที่เจอในอนาคตได้แบบถาวรแน่นอนนะครับโอเคจบแน่นอนเคสนี้ครับ โอเคก็หลังจากที่เราผ่าสกัด เรียบร้อยนะก็ใส่ท่อเยื้องไปแล้วก็มาเช็คระยะระยะก็ได้ที่สามสิบเซนครึ่งถึงสามสิบเอ็ดเซนจะสังเกตนะครับว่า เราใช้ท่อเยื้องขนาดสามสิบอ่าสิบสองเซนนะ มันก็ได้ระยะมาตรฐานการติดตั้งสามสิบเซนครึ่งถึงสามสิบเอ็ดเซนพอดีนะแล้วสิ่งสำคัญนะที่เรา ให้ความสำคัญนะไม่น้อยไปกว่าการแก้ไขระยะให้ได้มาตรฐานคือ รอยผ่ารอยสกัดนะเราจะต้องแต่งกันซึมนะเราจะไม่ใช้วิธีฝังไปแบบนี้แล้วเอาปูนยาแนวมาบี้บี้อัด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 ตามแบบนี้เราจะไม่ทำวิธีนั้นนะสิ่งที่เราจะทำคือเราจะ ใช้ตัวกันซึมนะฮะเป็นกันซึมที่เราใช้คุณภาพคล้ายๆกับตัวปูนปูนเกานะนอชิ่งเกา วิธีการที่เราจะทำคือเราจะผสมนะฮะให้มันเหลวๆเหมือนปูนเกานะประสิทธิภาพการไหลซึมตามร่องตามหลืบเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัวปูนเกาท่อนะผสมแล้วก็เทลงไปนะ ไอตัวกันซึมตัวนี้มันก็จะซึมไปตรงรอยต่อ แทรกซึมไปตามรอยต่อต่างๆนะเพื่อ ปิดช่องว่างป้องกันน้ำจากภายนอกไม่ให้มันไหลซึมผ่านรอยผ่ารอยสกัดอันนี้คือก็มีความสำคัญนะครับก็ พอเราปิดช่องว่างมิดชิดได้ในระดับหนึ่งเราก็จะปิดปูนเพิ่มเติมเพื่อปิดช่องว่างไม่ให้กลิ่นแก๊สมันกระจายออกมานะนี่คือสิ่งสำคัญนอกเหนือจากเซตระยะได้ สามสิบจุดห้า แล้วการทำกันซึมตรงรอยผ่ารอยสกัดก็มีความสำคัญนะครับ